กลางธันวา เมื่อตอนปีห้าแปด ชาวประชาปั่นรวมกันเพื่อพ่อ คนเป็นแสนรวมพลังให้พ่อ ลูกสุขใจ ลูกภูมิใจ สิบสามตุลาปีห้าเก้าตอนบ่าย ใจมันหายได้ข่าวมาไม่ดี ลูกนั่งเศร้า เฝ้าอยู่หน้าทีวี ใจสลาย
รับลูกมันแล้วลูกนั่งไว้ เนี่ยมันเสียเวลากี่ตัว
ได้ลมหายใจ
ตอนที่เรายังไม่ใช้
ได้แล้วกำทำนะแบบที่เขา ตัวอย่างที่ดีเราต้องทำ คนไทยอ่ะตัวอย่างที่ดีต้องรีบทำ
ครั้งนี้ ครั้งนี้ก็คือแบบ ถ้าแบบยังไม่ได้กำหนดล่วงหน้าเนี่ยคงไม่มา เพราะว่า ปั่นไปนี่รู้สึกว่าหดหู่เราเหมือน ขาด พ่อเรา ไม่ตื้นตันไม่รู้จะพูดไงพูดไม่ออก มีความรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้รู้ เป็นไปได้ไม่น่าจะได้เป็นมาเป็นอย่างนี้อยากให้พระองค์ท่านอยู่กับ ลูกชาวประชาทั่ว อยู่นานๆ มีความรู้สึกหดหู่เหมือนกันแต่คิดอีกทีว่าเออทำเพื่อพระองค์ท่านเอาพ่อก็จะ มาแม่นะเก็บแม่น้ำสี่สายไป ทำบุญ ไม่รู้ว่าใช้คำพูดอย่างนี้ถูกป่ะทำบุญถวายพระองค์ท่านเพื่อให้พระองค์ท่านสู่สวงสวรรค์ที่ มรรคาลัย ชีวิตนี้เป็นลูกคนจีนได้มาอยู่เมืองไทยได้ทดแทนแบบเล็กๆน้อยๆแค่นี้ ก็เป็นบุญของ ของเราแล้วคิดว่าเกิดชาติใด ก็จะขออยู่ใต้ ฝ่าพระมีพระบาทของพระองค์
นี้เราจะ มีโครงการนะคะ มีน้องคนหนึ่งตั้งใจมากน้องเบิร์ต จะเก็บแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกสาย แล้วไปกรวดน้ำที่ ที่กรุงเทพนะคะ ตอนนี้นะคะเราเก็บน้ำศักดิ์สิทธิ์จากลุ่มน้ำโขง แล้วเราก็จะไปอีกหลายสายเลย ขอบารมีหลวงพ่อพระธาตุผาเงา ให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทำแด่พ่อหลวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรากำลังชาวคณะนะคะ จะเดินทาง ข้ามแดนไปที่ประเทศ เพื่อนบ้านนะคะ
กลางธันวาเมื่อตอนปีห้าแปด
ชีวิตในการปั่นจักรยานนะคะก็มีสุขทุกข์ ค้าเข้ากันไป ตอนนี้ก็ฝนตกกระหน่ำ คาดว่าวันนี้จะตากฝนถึงร้อยกว่าโล
ชาวประชาปั่นรวมกันเพื่อพ่อ
น่าจะตลอดทางค่ะ
คนเป็นแสน
โวยสิครับโวยสิ
รวมพลังให้พ่อ
ค่ะ
ลูกสู้ใจ ลูกภ
หมอูจิบมา
มิใจ สิบสามตุลาปีห้าเก้าตอนบ่าย ใจมันหายได้ข่าวมาไม่ดี ลูกนั่งเศร้า เฝ้าอยู่หน้าทีวี ใจสลาย พอสิ้นแล้ว รู้พ่อจากไป น้ำตามันดัง
สูงมากๆดูเอาเอง
กายลมหายใจสิ้น
เหนื่อยโคตร ครึ่งวันแล้วยังไม่ได้สามสิบโลเลยค่ะยี่สิบกว่าเอง
อยากจะไป กราบพ่อสักครั้ง ปั่น ไปไปหาพ่อ ฝนฟ้าก็นำไม่หวั่น ปั่นไกลใจถึงพ่อ
ตอนนี้นะคะเรามา มาลงมาเก็บน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็คือแม่น้ำอิราวดีค่ะ เอามาโนแรสิ โนภาภูมิ เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล ทาคุณทารักษา ขอ บันดาล พระประสงค์ใด จงสถิต ดัง วังวฤหารือไทย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
มาเก็บน้ำจากแม่น้ำสะโตง ตามมาวัดไปเลยครับ
กลางธันวาเมื่อตอนปีห้าแปด ชาวประชาปั่นรวมกัน พ่อ คนเป็นแสน พลังไอ้พ่อ ใจ
ที่สะพานแม่น้ำ ยากเรียบร้อย ไปแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ฐานที่เท่าไหร่
ใจมันหายได้ข่าวมาไม่
สามสาม ยกยกน้ำ
กายลมหายใจ อยากจะไป กราบพ่อสักครั้ง
ครับ ครับมึงอ่ะ อยากได้ต่อแล้วค่ะ
ไป ไปหาพ่อ บนฟ้าก็ดำไม่หวั่น ปั่น ไกลใจถึงพ่อ
ผอทททกัมพูชานะคะ
ไป พ่อรักพ่อ
ค่ะ
ลูกจะขอ ลาเท้าพ่อ
ได้สวัสดีครับขอบคุณครับ อ้าวไปไหนกันเนี่ย
ด้วยชี
บ๊ายบายไม่ไปแล้วเหรอ
พ่อทรงงามลูกจะทำตามอย่าง
เอาถ่ายหน้าพี่โยหน่อยบ๊ายบาย
พ่อสรรสร้างเพื่อประชาทุกคน
เห็นเนินแล้ว
พ่อช่วยเหลื
ของแท้
อใครแค่ดีหรือจน
ตอนนี้กำลังปั่นขึ้นเขาพวค่ะเหนื่อยมาก
จะจำ
โอ้
คำ
ความเร็วห้าครับ
พ่อสอน
เหนื่อยก็สู้ครับ
ไม่รู้ว่าพ่อจากไป น้ำตาหลั่ง
ตอนนี้นะคะขบวนจักรยานเรามาพอดีทันเวลา นัดไว้
กายลมหายใจ
ห้าโมงค่ะอันนี้มา สิบหกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที
อยากจะ
จะมาเก็บ
ไป
อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะที่แม่น้ำปิงค่ะ
กราบพ่อสักครั้ง
นี่คือสะพานแขวน จังหวัดตากค่ะมาถึงแล้วนะคะ
ไป ไปหาพ่อ บนฟ้าก็ดำไม่หวั่น ปั่น ไกลใจถึงพ่อ
ตอนนี้เราจะเก็บน้ำจากลุ่มน้ำปิงนะคะ
ปั่น ไป พ่อรักพ่อ ลูกจะขอ ลาเท้าพ่อ
วันนี้นะคะเดินทางออกจากจังหวัดตากค่ะ เราจะมุ่งหน้าไปที่กำแพงเพชร ตอนนี้มีนักปั่นทั้งหมด เก้าคนพอดีเลยค่ะ ได้น้องลัมโบ้มาเพิ่มทับอีกหนึ่งคน
ไปไปหาพ่อ บนฟ้าก็นำไม่หวั่น ไกล ใจถึงพ่อ ไป พ่อรักพ่อ ลูกจะขอ ลาเท้าพ่อ
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงลานพระบรมรูปทรงม้านะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ๆ เพื่อนพี่หมูนะคะ กับพี่หมี พามา นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง แม่น้ำเจ้าพระยา
ครับแม่น้ำเจ้าพระยาท้าย แต่ยังไม่ท้ายที่สุด นี่คือแม่น้ำสาขาเอก ที่เราเก็บก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่
ค่ะ
วรพุทธเจ้า เอามโนและศิลปา โนภาภูมิบาลบุญญาดิเล เอกบรมจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพระพระบริบาล ผลพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสารขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสิทธิ์ ดัง หวังพระ ฤทัย ดูจะถวายชัยชัยโย